เรามาจบ ข้อวงกลมกันเลยนะครับถ้าเป็นพี่นะพี่ให้ไอเดียอย่างนี้ครับเราหา x เนาะถ้าเราลองสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนาะโดยการลากเนี้ยให้มันปั๊บ ปั๊บน้องสังเกตไหมมันจะเกิดกี่มุมครับ1มุม2มุม3มุม4มุมก็จะเกิดเป็นสี่เหลี่ยมพอดีถูกไหมแล้วทีนี้เนี่ยมันรองรับส่วนโค้งนะที่เป็นส่วนโค้งเดียวกับส่วนโค้งนี้ด้วย100นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับ100นะครับ หารด้วย2ก็จะเท่ากับ50เนาะมุมนี้เท่ากับ50ครับ ทีนี้เนี่ยนะครับน้องสังเกตดูมุมตรงข้ามนะจะใช้สมบัตินี้ นะจะใช้สมบัตินี้แล้วตอนแรกใช้สมบัตินี้ถูกต้องไหม นะครับใช้สมบัตินี้เนาะ ปั๊บ พี่จะใช้สมบัติ สี่มุมตรงข้ามนะครับของสี่เหลี่ยมเนาะมันจะรวมกันได้180ก็จะใช้มุมนี้ครับกับมุมนี้ รวมกันได้180นั่นเอง นะครับก็จะเป็น x บวกกับ50นะจะมีค่าเท่ากับ180ครับ มุมภายในนะสี่เหลี่ยม ที่อยู่ในวงกลมซึ่งตรงข้ามกันจะรวมกันได้180นั่นเองครับพอพี่พูดแบบนี้เริ่มเข้าใจขึ้นเนาะก็จะกลายเป็น x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ180ครับลบ50ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย130นั่นเองก็จะตอบ ช้อย2เนาะโอเคครับประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับดีไหมเนื้อหาวันนี้ นะฮะ แล้วทีนี้เนาะ แล้วทีนี้ครับ ทีนี้ พี่ก็ อยากจะบอกว่านะครับพี่ก็มี สรุปสูตรนะครับ เตรียมสอบใน10เนาะแต่นะพื้นฐานตรงนี้เนี่ยสามารถเตรียมสอบ เป็นพื้นฐานที่เริ่มต้นเลยสำหรับสอบในร้อยได้แล้วก็มี ตัวอย่างวิธีการใช้ให้ครบทุกเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องเลขยกกำลัง สมการนะครับเรื่องครนหรมคิดเปอร์เซ็นต์จำนวนจริงพื้นที่นะครับการแก้สมการเป็นที่สังเกตดูนะจะเป็นลายมือพี่เขียนมือหมดเลยนะครับแล้วก็สแกนเป็นไฟล์ PDF นะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเดี๋ยวพี่ให้ไลน์ไปครับ ไลน์แอดนะถ้าเป็นเบอร์ไลน์ครับจะเป็นเบอร์โทรพี่เลย080156ครับ7989สามารถโทรปรึกษา เรื่องเตรียมสอบได้พี่แมนนะครับ นะหรือสามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับเบอร์นี้เนาะถ้า ID ไลน์ครับ จะเป็น แมนนะครับ Clover Giver ครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์อันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็สอบถามเรื่องเตรียมสอบรวมถึงนะ ไฟล์สรุปสูตรนะครับ15เรื่องนิยมออกสอบของนายสิบตำรวจนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานคณิตศาสตร์ด้วยถ้าน้องคนไหนที่เริ่มต้นนะสอบนายร้อยหรือ มัธยมก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับก็ราคา จะไฟล์ PDF เนาะจะอยู่ที่89 บาทครับ89 บาทนะครับเท่านั้นเอง เนาะ แล้วก็ สามารถส่งไฟล์ให้ได้ทันทีเนาะก็ลองสอบถามได้นะฮะแล้วทีนี้ก็นี่เป็น คอร์สเนาะที่ มีน้องๆเนี่ยเข้ามาเรียนติวกับพี่นะครับก็เป็นคณิตศาสตร์ม.ต้นนะครับน้องโดมเก่งมากแล้วก็ ตอนนี้ก็ได้เริ่มไป2คาบ2คอร์ส2คลาสแล้วนะครับน้องหนุ่ยน้องบอลนะครับเป็นนายสิบตำรวจจะติวสอบเข้าในร้อยหรือเตรียมทหารเนาะแล้วก็ น้องหนุ่ยเนี่ยก็เป็นน้องม.4 ที่ไฟแรงมากนะครับที่เตรียมสอบ ในร้อยนะครับ4เหล่าเนาะแล้วก็น้องบูมนะครับน้องบูมนะสอบติด นักเรียนจ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือติวเข้านาย10นะครับก็คือของจ่าทหารเรือมาจากทหารพรานเลยสุดยอดมากนะครับก็นี่เป็นลูกศิษย์เนาะน้องๆในคอร์สของพี่เองนะครับแล้วก็มีนาย10อีกนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะเอาบรรยากาศนะมา ให้น้องๆเนี่ยได้ชมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเนาะ สอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ มีอะไรสงสัยตรงไหนสอบถามพี่ได้ทางคอนแทคนี้เลยครับ เนาะสอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วพบกัน ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ